ครับสวัสดีครับสำหรับแฟนเพจสยามสปอร์ตทุกคนนะครับ ตอนนี้เราพามาอยู่กันที่จังหวัด ฮอกไกโดนะครับเมสซี่เจเรามาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ครับดูสื่อมวลชนครับ เดี๋ยวดูครับ วินาทีที่เขาเปิดไปเนี่ยครับ ครับตอนนี้เมสซี่เจมาถึงแล้วครับ แล้วก็มี Thank you นี่ครับ สื่อต้อนรับ เยอะเลยครับ
เสียงแฟนคลับ โอ้ ถ่ายทักซ้ำ ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปไม่หยุดเลยค่ะ
よろしいですか？はい。
ได้รับเสียงปรบมือจากทุกคนเลยนะครับ รู้สึกเขินนะครับเมสซี่เจ
ต่อไปนะคะก็จะไปไปสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ เราตามไป ต่อไปเขาจะเป็นสัมภาษณ์สื่อญี่ปุ่น
ครับจะสัมภาษณ์กันแล้วนะครับ นี่ครับแฟนบอลก็ต่างมาหมดแล้วครับ มารอเมสซี่เจนะครับ
ให้สัมภาษณ์ เป็นครั้งแรกนะครับ มาถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับ
So, uh,
เจลีก
Yeah. Ready to go, Jarvis?
Ready, go.
Good. Chanathip, welcome to Hokkaido. How do you feel coming here?
ตอนนี้คงจะเป็น
ผมรู้สึก รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ มีความสุขนะครับที่มีแฟนคลับ ทางซัปโปโรคอนซาโดเลซัปโปโรมาต้อนรับอย่างดีก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆที่แบบลงจากเครื่องแล้วก็เห็นคนเยอะขนาดนี้
まあ、日本語でいい。日本語ダメです。あ、日本語ですね。まあまあ、やっぱりドキドキ、まあ、感じがするんですね。でもまあ、今度、あの、こんなに、あの、メディアさんたちが、まあ、お集まりいただいて、まあまあ、誠に、まあ、光栄なんですよ。はい。
So, um, can you tell us, you know, it's a long flight. Uh, what was going through your mind in the, when you as you're coming here?
Long flight.
เหมือนแบบ ก็ วันนี้ก็เหมือนแบบ มันเป็นก็เวลานานที่แบบผมจะมาอยู่ที่นี่อย่างเงี้ยผมว่าก็อาจจะมีเหนื่อยบ้างแต่ก็พอมาถึงแล้วรู้สึกดีใจมากกว่ามันเหมือนแบบคือครั้งนี้ผมไม่ได้มาเที่ยวแล้วอะผมมามามาแข่งมาเพื่อช่วยทีมให้อยู่อันดับที่ดีขึ้นมาก
いや、あの、もちろんですね、あの、長い間に、あの、飛行機なんですね。まあまあ、疲れたんですけど、でもまあまあ、こんなに、あの、皆さんのおかげで、まあ、よく、あの、歓迎していただいて、まあ、誠に光栄なんです。はい。
Tomorrow will be your first time that you're going for training. I know it's a long flight. Um, how are you prepared? Are you, are you okay? Are you ready to go train, you think?
ครับก็คือผมมาเนี่ยผมก็พยายามรักษาสภาพร่างกายก่อนหน้านี้ผมอาจจะมีอาการบาดเจ็บบ้างแต่พรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่ผมจะเดินเข้าเข้าแคมป์ไปไม่ได้ไม่ได้ไปดูพวกเขาซ้อมแต่ไปไปร่วมซ้อมกับพวกพวกเขามันน่าจะเป็นความรู้สึกดีแล้วก็ผมตอนนี้ผมตื่นเต้นมากที่จะได้ไปซ้อมพวกเขา
まあ、この前の、まあまあ、まあ、ちょっと怪我してるんですけど、でもまあ、できるだけ自分のコンディションを保っていて、まあ、明日のトレーニングはできるように、まあ、いる状態なんですね。はい。
Okay. Chanathip, um, could you just tell us, I mean, there's big news in, in, in Thailand, everybody's supporting you.
ごめんね。
How do you feel when you're leaving Bangkok? You know, what, what was going through your mind, the kind of support that you get from Thailand people?
ก็ก็ต้องขอบคุณแฟนบอลชาวไทยทุกคนเลยนะครับที่เหมือนแบบวันนี้เนี่ยก่อนจะมามาถึงที่เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยที่เมืองไทยก็มีคนมาส่งผมค่อนข้างเยอะแล้วก็มีผู้สื่อข่าวเยอะมากแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็มีครอบครัวมาส่งก็รู้สึกภูมิใจครับแล้วก็ดีใจมีความสุขมากวันนี้แล้วก็ผมก็จะทำหน้าที่ของผมคนไทยตัวเล็กทำให้คนที่นี่ยอมรับเราให้ได้
まあ、あの、札幌で、まあ、タイに、まあ、いる、ま、いる時にですね、まあ、いろんなメディアさんが来ていただいて、まあ、その他にも、まあ、友達とか、まあ、なまあ、何もサポートが来るので、まあまあ、すごい幸せなんですね。でも、まあ、今回は、まあ、普通のトレーニングじゃなくて、まあ、仕事なんですよ。じゃあ、自分では一生懸命頑張って、まあ、皆さんが確かめるようにやっていきたいと思いますね。
Have you been practicing any Japanese? Can you say some Japanese words?
ジャパニーズ
เอ่อ
แนะนำตัวเลย
はじめましてครับ私はเจเดนโดโซโอโรชิกุโอเนกาชิมัสแต่ตอนเนี้ยโดกิโดกิครับ
あ、今ドキドキです。
Okay,
<laughs>
okay. Is, is you know, uh, do, do, do you feel the pressure here? Is, is this harder than the football field?
เอ่อไม่ไม่ค่อยมีความกดดันเท่าไหร่ครับตอนนี้รู้สึก ผมอยากผมมีความกระหายที่จะอยากซ้อมแล้วก็อยากแข่งกับเพื่อนๆอยากรู้จักกับเพื่อนๆทุกคนอยากรู้จักกับแฟนบอลที่นี่ผมอยากปรับตัวเข้าเพื่อนร่วมทีมให้ได้มากที่สุดครับ
じゃあもちろんあのプレッシャーかけないですよ。でもまああの自分ができるだけでまあ頑張って、まあもちろんあの北海道のファンの皆様に確かめるように頑張りたいと思います。
Thank you very much, Chanathip. All the best.
Welcome.
See you.
ครับ
シーさん、すいません、ชนาธิป選手、あの Japanese
อ่า ก็ ถึงเวลาที่จะเป็นสื่อญี่ปุ่นให้สัมภาษณ์แล้วนะครับ ขอสัมภาษณ์นะครับอ่า เป็นสื่อญี่ปุ่นแล้วนะครับ จากนี้ไป
こちらにお願いします。各社さん、スタンバイとかどうですか？ちょっと待ってくださいね。いかがでしょうか、いかがでしょうか。はい、大丈夫ですか？よろしいですね。はい、じゃあ、えー日本メディアの、あのインタビュー取材を始めさせていただきます。よろしくお願いします。えーお疲れだと思いますが、長旅どうでした？
แล้วอ่าทริปนี้เป็นไงบ้างครับค่อนข้างไง
ก็ก็อาจจะมีหลับบนเครื่องครับก็อาจจะง่วงบ้างครับ แต่ก็แต่ก็ระหว่างทางก็เหมือนแบบคิดอยู่เสมอว่า ผมมาเนี่ยมันผมไม่ได้มาเที่ยวแล้วผมมาผมมาแข่งผมมาทำงาน แล้วก็ผมมามาช่วยทีมให้อยู่อยู่ที่ลำดับที่ดีขึ้น
でもまあ、まあ、もちろんすあの疲れましたよね。でもまあ、飛行機の中に、まあ、まあ、いる間に、まあ、まあ、自分は、まあ、こんこ自分の考えなんですけど、まあ、今回は、まあ、あの、遊びじゃなくて仕事なんですよ。じゃあ、あの、もっと、まあ、チームのために、まあ、何ができるか、まあ、まあ、まあ、そういうと考えてますけど。
えー長旅を終えて新千歳空港に着くと、これだけのファンとメディアが迎えてくれました。どんな感想をお持ちですか？
เรารู้สึกไงบ้างที่มีสื่อแล้วก็มีแฟนบอลไทยมากเลย
ครับก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยครับ รู้สึกมีความสุข แล้วก็ได้เห็นแฟนบอลได้เห็นสื่อที่แบบ ผมไม่คิดว่าจะมีมามากขนาดนี้ ต้องแบบขอบคุณที่แบบชื่นชอบ แล้วก็ให้เกียรติผมมากขนาดนี้ ผมรู้สึกดีใจ แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเลยครับ
まあ、こまあ、出る瞬間ですね、まあ、まあ、こんなに多くないと思うんお重くないですけど、まあ、もちろん、まあ、関係していただいて、あの、本当に、あの、光栄なんですね。はい。
えーと、前のチームでも、あの試合を重ねていたかと思いますが、今のご自身のコンディション、えー状態、どういうふうに見てますか？
ตอนนี้สภาพเป็นยังไง
ครับก็ผมก็เพิ่งหายเจ็บมาทีมชาติไทยผมก็ไม่ได้เล่นครับผมก็เหมือนว่า ต้องต้องถอนตัว ก็ผมก็ต้องรักษาตัวตลอดมา แล้วก็อาจจะมี training จ้างเทรนเนอร์ train เองบ้างครับ แล้วก็จ้างรักษา ก็มานี่นี่ผมก็ไม่ได้อยากมารักษา ผมอยากมา มาพร้อมที่จะซ้อมกับพวกเขาเลยครับ
まあ、この前の、まあ、怪我してて、まあ、あの代表戦が出られなくて、まあ、まあ、ちょっと、あの悔しい感じがしてますけれども、でも、まあまあ、もちろん日本で行くので、まあ、自分のコンディションを、あの、今も、もしてるんですね。まあ、こ後輩に来るのは、まあ、え、なんというかな。まあ、一番いいコンディションを、まあ、出せたいという気持ちが。
J リーグの試合に出るまでもう少し時間があります。どんな、あの、日々にしたいですか？
แล้วก็ยังมีเวลาเหลืออยู่ก่อนที่จะลงเล่นเจลีกจริงๆตอนนี้ก็คืออยากจะทำอะไรต่อไปในช่วงเดือนนี้
ก็ผมมามาเดือนนี้ผมก็อยากมาซ้อมเพื่อนร่วมทีม ซ้อมแล้วก็อยากรู้จักกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนอยากอยากมีพันธมิตรที่ดีกับเพื่อนๆ แล้วก็อยากทำผลงานในสนามซ้อมให้ดีก่อน
まあまあ、もちろんチームメイトと一緒にまあ練習したいですね。まあこれからもまあ仲良くになってほしいです。
えー前の会見から日本語は上達しましたか？
แล้วภาษาญี่ปุ่นเก่งขึ้นไหมจากจากครั้งที่แล้ว
อ่า
โชว์เลย
ก็น่าน่าจะเก่งขึ้นมั้งครับแต่ก็อาจจะมีนอกจากคำที่แนะนำตัวแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัว อาจจะมีอ่าคำอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
まあまあまあ、前回はご紹介の言葉だけなんですね。でもまあ、これからもまあ、か簡単な単語、まあまあ、ちょっと覚えてるんですけど、まあ、時々とか。
พยายามเรียนรู้ครับ
まあ、これからも頑張りたいと思います。
えー日本語でファンの皆さんにメッセージをください。
แล้วฝากอะไรกับแฟนๆบอลที่ญี่ปุ่นไหม
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณที่ติดตามผม แล้วก็ผมก็จะทำผลงานให้ดีกับทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ ก็ผมอยากมาเพื่อช่วยทีม แล้วก็อยากให้ทีมอยู่อันดับที่ดีกว่านี้
まあまあ、もちろん、あの、チ、チームの状況は今、まあまあ、そんなに良くないと思うんですけど、まあ、自分の目標はチームの残留のことということで、じゃあ一生懸命、まあ、頑張りますのでご応援くださいと。
日本語でメッセージは難しいですか？
แล้วพอจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นอะไรได้บ้างไหมจะฝากแฟนๆ
โอ้โห ก็อาจจะมีอ่าฮาชิมะมาชิเตะครับ
อาจจะไม่
แล้วก็อาริกาโตะครับ
ใช่
はい、代表質問は以上です。
อ่าครับนั่นคือคำสัมภาษณ์ของเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ ในการมาถึงซัปโปโรอย่างเป็นทางการนะครับ
このサンドーレ札幌にですね、あのまあ、移籍することになったと思うんですけれども、あのここのチームにですね、どういうあの貢献が自分ならできると思うか教えていただけますか。
ก็คือคิดว่าการการมาแข่งในครั้งนี้ที่มาเดินทางมาญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นการท้าทายตัวเองยังไงบ้าง
ผมอยู่ไทยก็เหมือนทุกคนรู้จักผมหมด แต่มาที่นี่เหมือนผมเป็นเด็กตอนที่เพิ่งขึ้นมาเล่นทีมชาติไทยครั้งแรก หรือว่าเล่นไทยลีกครั้งแรก ผมมาที่นี่เหมือนแบบมันเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของผม ผมต้องทำผมต้องทำให้ได้ แล้วก็มันคือความท้าทายใหม่ของผม มันคือความฝันของผม
まあ、タタイにいるときに、まあ、もちろんみ、みんなが、まあ、僕のことを、まあ、もちろん分かってるんですよ。僕のプレーとかも。でも、日本で、まあ、移籍して、まあ、また新しく、あの、チャレンジなんですね。あの、チームメイトも新しくなってるし、まあ、いろいろな、まあ、新しいなんですね。だからこれからも、まあ、自分が、まあ、もちろん頑張りたいと思います。はい。
どんなプレーをですね、あの見せていきたいというふうに思います。
และตั้งใจว่าจะโชว์อะไรให้เขาเห็นได้บ้าง
ก็ก่อนอื่นก็ต้องเป็นตัวของตัวเอง ผมว่าสิ่งที่เขาเอาผมมาเนี่ย เขาอยากให้ผมเป็นตัวของตัวเอง ที่ผมเคยเล่นอยู่ในไทยหรือว่าเล่นในเอ่อแชมเปี้ยนลีกหรือว่าเล่นในนามทีมชาติไทยก็ตาม ผมก็ต้องเล่นให้ให้ดีแล้วก็ให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไป ถึงจะช่วยทีมได้
まあ、自分の考えは、あの、コンサドーレ札幌の僕のことを興味を持ってるのは自分のプレースタイルなんですね。だからまあ自分が、まあ自分、まあ今までやっているプレースタイルを出してほしいですね。はい。
あとよろしいですね。
えっと、ゴールとアシストの目標数あれば教えてください。
目標ですか。
目標の数。
あ、คิดว่าน่าจะทำแอสซิสต์หรือประตูได้สัก
はい。
<laughs> อ่า
เป้าหมายเป้าหมาย
เป้าหมายผมก็อยากแอสซิสต์สักสักสิบลูก
目標はまあアシストはじゅうくらいですね。
แล้วก็อยากอยากยิงประตูได้สักสี่ลูกห้าลูก
まあ、得得点は、まあ、あのー、よんこくらいかなと思ってるんですよ。 <laughs>
よろしいですか？よろしいですね。はい。じゃあ、日本メディア終了です。ありがとうございました。
ありがとう。
อ่าครับก็เมสซี่เจบอกแล้วนะครับว่าจะขอยิงประตูให้ได้ สี่ถึงห้า ประตูในเลกสองนะครับ แล้วก็แอสซิสต์สิบลูกนะฮะนี่คือการเปิดใจครั้งแรกของเขาครับ ครับก็ยังมีสื่อญี่ปุ่นขอสัมภาษณ์อยู่นะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มากิชิมานะคะ ดีใจมากเลย ได้เจอเจ
อ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
มาเหนื่อยๆ เป็นไงบ้างคะความรู้สึกตอนนี้
เอ่อ รู้สึกภูมิใจและดีใจมากครับที่ได้เจอ เอ่อ แฟนบอลซัปโปโรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้เจอผู้สื่อข่าวเยอะแยะมากมาย
เอ่อตอนเรามีแบบว่าจะเล่นเล่นเพลงกับในทีมยังไงคะ
ก็ผมก็จะพยายามเป็นสไตล์ของผม เป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็พยายามจะเข้ากับเพื่อนร่วมทีมให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
ทำให้เพื่อนร่วม ร่วมทีมยอมรับ แล้วก็เราก็จะพยายาม เหมือนแบบเป็น playmaker ของทีมให้ได้ แล้วก็พยายามทำให้ทีมชนะทุกครั้งครับ
ค่ะค่ะสุดท้ายนี้นะคะ มี message อะไรเพราะว่าตอนนี้นะคะ คือเราไลฟ์สดจากทางนี้แล้วก็แฟนคลับจากไทยมาเม้นกันเต็มเลยนะคะว่าค่ะถ้ามี message อะไรจะฝากถึงแฟนๆ
ครับ
หรือเปล่า
ก็ขอบคุณแฟนบอลชาวไทย แล้วก็แฟนบอลชาวญี่ปุ่นด้วยนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้ผมเยอะมากเลย ผมรู้สึกภูมิใจมาก ๆ เลยครับ ที่มีพวกเขาคอย support ผม
ค่ะแล้วพรุ่งนี้ก็ไปที่สนามด้วยใช่ไหมคะพรุ่งนี้เดี๋ยวมากิก็จะไปตามสัมภาษณ์แล้วก็ไลฟ์สดต่อนะคะเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ใช่ อา ได้ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ พรุ่งนี้นะคะก็ตั้งแต่นะคะเวลา สิบโมงในประเทศญี่ปุ่นนะคะ เวลาประมาณเออแปดโมงเช้าในประเทศไทยนะคะ เราจะมาไลฟ์สดนะคะ กับการลงสนามของเจเนาะ
ครับ
กับครั้งแรกกับเพื่อนๆในทีมที่ญี่ปุ่นค่ะ ทุกท่านนะคะก็อย่ามาลืมมาเจอกันอีกนะคะ วันนี้เราก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ถ้าเยอะกว่านี้เริ่มกลัวกล้องแล้ว
อ่ะแจกลายเซ็นครับต่อไปก็เป็นการพบกับแจกลายเซ็นนะฮะ
จะไปทำการแจกลายเซ็นให้กับแฟนๆ แฟนๆมารอรับนะครับ แจกลายเซ็นนะเป็นชอช้างตัวใหญ่ๆ
เออ
ขอบคุณครับ
Coming this way.
よろしいですか？
เจ握手。頑張ってね。
ใช่ครับสัมภาษณ์อีกนิดนึงเป็นไงบ้างครับวันนี้เห็นผู้สื่อข่าวแล้วก็แฟนบอลมารับเราคาดหวังไหม
นี่ครับก็มีแฟนบอลมาเยอะนะครับ นี่ครับ
もうボールにサインもいただきましたけど、どうでした？
ก็ถือว่าสื่อมาค่อนข้างจะเยอะครับแฟนบอลก็มาค่อนข้างจะเยอะนะฮะ สำหรับการต้อนรับของเมสซี่เจครั้งนี้นะครับ
ちなみに写真撮ってもらったり。
นี่ครับ นี่ครับมีแฟนบอลฝรั่งด้วยฮะ
ちょっと今、あのチームも連敗中ですけど、
すごい選手だなと。
เอาละครับก็เดี๋ยวจากนี้ไปครับก็จะเป็นการจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผม จะพาทุกท่านเข้าไปที่ ที่พักของชนาธิปนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้จะมีการซ้อม สิบโมงเช้าเป็นมื้อแรกครับ ชนาธิปจะร่วมซ้อมกับทีมนะฮะเป็นอ่าเป็นผู้เล่นของสำรองนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ย จะมีการซ้อมแล้วเราจะพาไปที่สนามเวลา สิบโมงเช้าที่นี่ก็คือ แปดโมงเช้าที่เมืองไทยนะครับ ยังไงขอให้ทุกคนติดตามกันต่อไปนะครับ
วันนี้นะคะจบไปแล้วประมาณ